ได้นะครับข้าวปั่นตัวนี้ปั่นโยเกิร์ตครับร้อนๆเหนื่อยๆไว้ก่อนแต่ก่อนนะครับเพราะปั่นน้ำหอมนะครับแต่ก่อน
กุ้ง แกงเห็ดกินเป็นไหม
เดินเลยครับ
ได้ค่ะ35 30 100รวมตัวรวมคู่ได้นะคะ25ค่ะปลาไข่นะคะอ้วนๆค่ะ
นี่กำลังจะทักไปถามพอดีเลย อะไร556
อืม
เดี๋ยวค่อยว่า สวัสดีครับสักทีเดียวนะจ๊ะ
ร้อยเดียวเลยจ้าร้อยเดียว80 บาท
นะจ๊ะ ไม่สดไม่เอาเงินกับพี่น้องนะจ๊ะ เด็กกันหน้าผู้ใหญ่ธานีกันเดินแจกฟรีน้ำแจกไม่ไปแจกฟรี
ร้อยเดียวจ้า
สองดอกเลย สองดอกเลยพี่เออสองดอกเลยกล้องสองดอกเลย เรากูบางไก่เบียร์จ้ากล้องจ้า เข้าคิวเลยครับ ครับ ตามหลัก
ข้างไหน ทำไมไม่เรียกไม่กลัวเขานี่ครับตังทอนครับ ครับ เอารวมเลยครับ ดูดไม่ขึ้นแล้วร้อนมันละลายแป๊บนึง
ไหนอ่ะไม่เห็นมาแล้วไม่ใช่เหรอ
เพิ่มมากขึ้น
เพิ่มมากขึ้น จากปกติขายประมาณวันกี่โลฮะ
วันหนึ่งประมาณ 20-30 โลแต่อันนี้จะเยอะกว่าเป็น100 โลขึ้น
เพิ่มขึ้นเป็น100เลยนะ
ใช่ค่ะ
เมนูไหนขายดีที่สุดครับพวก
เป็นกุ้ง
เป็นกุ้ง
ปลาหมึก